ครับก่อนอื่นสวัสดีนะครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทางธนาคารกสิกรไทยเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่มาแชร์ความคิดเห็นของแบงก์ชาติเกี่ยวกับบทบาทของระบบการเงินไทยสู่อนาคต Net Zero นะครับในงาน Earth Jump ซึ่งอันนี้เป็นปีที่ 3 ละนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับที่เราเห็นการมารวมตัวกันของทุกภาคส่วนที่เติบโตและดูมีพลังมากขึ้นทุกๆปีนะครับวันนี้เองเนี่ยก็แสดงถึงความมุ่งมั่นของพวกเราทุกคนในที่นี้นะครับทั้งภาคธุรกิจและก็ทางการเงินนะครับที่ ช่วงต้นผมพูดไปแล้วล่ะว่าต้องมี commitment ในช่วง session แรกนะครับว่ามีการลงมือทำจริงจังนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะครับ เราฟังช่วงที่ 2 ไปแล้วนะครับว่าในภาวะที่โลกปั่นป่วนมากใน geopolitics นะครับมีทั้งค่ายฆ่ามังกรแล้วก็โอบรัก แพนด้านะครับ ความปั่นป่วนเชิงนโยบายในระยะสั้นนี้เองนะครับเกิดขึ้น แต่โลกเราไม่ได้หยุดร้อนนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ยจึงจำเป็นอย่างมากนะครับที่เราต้องเร่งปรับตัวเรื่องความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมนะครับ session 2ก็เห็นความมุ่งมั่นของทั้งภาคการเงินภาครัฐแล้วก็รวมถึงเอกชนที่ต้องปรับตัวนะครับช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราได้ยินได้ฟังไปแล้วล่ะว่าการเปลี่ยนแปลงของนโยบายประเทศหลักเนี่ยทั้งด้านภาษีนำเข้านะครับหรือแม้กระทั่งการ ถอยหลังของ นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้สร้างผลกระทบไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ได้มีการถอนตัวจาก Paris Agreement หรือการลดความร่วมมือทางด้านสิ่งแวดล้อมลงอย่างมีนัยยะยังไงก็ตามเราก็เห็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เคาน์เตอร์อยู่นะครับที่เป็นกลุ่มรักแพนด้านะครับอย่างยุโรปหรือจีนหรือแม้กระทั่ง UK เองที่กำลังตามมานะครับอันนี้ก็ยังคงเดินหน้านโยบายสู่เป้าหมาย Net Zero Emission ของเรานะครับรวมถึงทางประเทศไทยเราเองยังเดินหน้าต่อไปอย่างที่ท่านอธิบดีพิรุณได้นำเสนอไปช่วงต้นนะครับว่าเป้าหมาย Net Zero Emission ของไทยคงจะนับวันมีแต่ความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับนี้เรากลับมาดูสภาพแวดล้อมของประเทศเราในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้เองก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความเร่งด่วนของการแก้ปัญหาเนี่ยไม่สามารถรอเราได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผลกระทบเองเนี่ยรุนแรงขึ้นทุกวันนะครับเดี๋ยวกลับมาดูประเทศไทยเรานะครับเราก็มีสถิติที่น่าตกใจในหลายเรื่องเหมือนกันนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าอากาศเดือดขึ้นมากนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสูงสุดในประวัติการในรอบ 70 ปีนะครับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็รุนแรงขึ้นทุกวันนี้เนี่ยจากสถิติก็พบว่าคนกรุงเทพเนี่ยเข้าถึงอากาศ ที่ดีเนี่ย ไม่ถึง 10% ต่อปี มันแปลว่าอะไร แปลว่าใน 1 ปีคนในกรุงเทพเนี่ยเข้าถึงอากาศที่ดีนะไม่ถึงเดือนครึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูสภาพของฝนฟ้าช่วงที่เข้าสู่หน้าฝนนะครับ ก็มีการตกผิดฤดู เราเข้าถึงหน้าฝนเนี่ยเร็วขึ้นในช่วงนี้นะครับ สภาพที่แปรปรวนเหล่านี้เองเนี่ยส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วย รวมถึงการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งรายได้นะครับ ขอยกตัวอย่างผลของการศึกษาของสถาบันวิจัยป๋วยนะครับ พบว่าปัญหาโลกเดือดเนี่ยจะสร้างความเสียหายสะสมกับภาคเกษตรเรา ซึ่งมีคนทำงานอยู่จำนวนมาก และเป็นภาคเศรษฐกิจสังคมของไทยนะครับ พบว่าระหว่างปี 2554 ถึงปี 2588 เนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยประเมินอยู่ระหว่างช่วง 6 แสนล้านถึง 2.9 ล้านล้านบาทนะครับ นี้มาดูอีกข้างหนึ่ง เราเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาการส่งออกเนี่ยถึง 60% ของ GDP เรา อันนี้จึงนั้นเรื่องสิ่งแวดล้อมจึงเป็นสิ่งที่เราละเลยไม่ได้นะครับ อีกทั้งนโยบายของ CBAM ของยุโรปก็เริ่มบังคับใช้รวมถึงประเทศอื่นๆที่กำลังจะตามมาอีกมากนะครับ ดังนั้นท่ามกลางโลกที่มีความไม่แน่นอนเชิงนโยบายนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราได้ยินมาแล้ว2 session นะครับว่าปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังรุนแรงอย่างไม่รอใครนะครับ และแรงกดดันของนโยบายเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นนะครับ ดังนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยจึงต้องเร่งปรับตัวนะครับ เพราะสุดท้ายนอกจากจะ เราจะเขียวและร้องแข่งได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความสามารถของเศรษฐกิจไทยที่จะมุ่งสู่ climate resilient economy หรือเศรษฐกิจของไทยที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็ต้องทนทานกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศในระยะยาวนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้เรามีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งนะครับ เราคงได้ยินคุณจรีพรยก หลายๆโอกาสเหมือนกัน ว่ามันก็เปิดประตูบานใหม่สู่โอกาสของการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับของประเทศ แต่อันนี้ก็ต้องการความร่วมมือ นี้กลับมาดูภาคการเงินนะครับต้องบอกว่าแบงก์ชาติและก็ภาคการเงินเนี่ยไม่เคยหยุดเรื่องการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากเห็นภาคการเงินเนี่ยเป็นกลไกสำคัญนะครับสนับสนุนการปรับตัวของธุรกิจ สู่แนวความคิดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึงบริบทของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็มีความไม่พร้อมอยู่ 3 ด้านเหมือนกันนะครับ ด้านที่ 1 คือโครงสร้างของธุรกิจเราเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ยังบราวน์อยู่มาก ส่วนที่ 2 เองเนี่ยเราเองก็ยังมีความเปราะบางกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศค่อนข้างสูงนะครับ และประการที่ 3 เองเนี่ยเป็นความท้าทายที่ SME ของเราเนี่ยที่เป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพร้อมนักในการปรับตัวในเรื่องนี้ นี้ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการผลักดันอยู่ 2 ส่วนสำคัญด้วยกันนะครับ ส่วนที่1เนี่ยเป็นเรื่องที่เราวางรากฐานระยะยาวนะครับ เพราะนี้เป็นโจทย์ยาวและยากนะครับนั้นในสิ่งนี้เราได้ทำ building block ไว้ตั้งแต่ปี 2565 นะครับ เพราะเราต้องสร้าง ecosystem ก็คือสภาพแวดล้อมของภาคการเงินไทยนะครับ เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของภาคธุรกิจสำคัญนะครับ ซึ่งเราทำอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 เราก็ผลักดันและสนับสนุนให้สถาบันการเงินเนี่ยต้องผนวกเอามิติของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปในกระบวนการดำเนินธุรกิจ อีกด้านหนึ่งเราก็ส่งเสริมให้สถาบันการเงินเองเนี่ยต้องมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์ความท้าทายนะครับที่เขียวและแข่งได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนที่2เนี่ยก็คือ อีกด้านหนึ่งของด้านแรกเนี่ยเราก็ทำตัว Thailand Taxonomy ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญภายนอกนะครับ แต่ทั้งสองด้านนี้ที่เป็นส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องระยะยาวและต้องใช้เวลา นะครับ เรารอไม่ได้ เราจึงทำส่วนที่ 2 ด้วยนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เลยเริ่มผลักดันให้มีการปรับตัวอย่างเป็นรูปธรรม โดยที่ ส่วนที่ building block ยังสร้างอยู่นะครับ ผ่านโครงการที่เราเรียกว่า financing the transition อันนี้เราทำร่วมกับธนาคารพาณิชย์ 8 แห่ง แล้วก็ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เพื่อสนับสนุนการปรับตัวของภาคธุรกิจที่ตอบโจทย์ของบริบทไทยนะครับ เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ว่าภาคการเงินเนี่ยมีความพร้อม ในส่วนแรกเนี่ย ค่อนข้างดีทั้งด้านผนวกมิติของสิ่งแวดล้อมเข้าไปในการดำเนินธุรกิจ และด้านออกผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ของความต้องการลูกค้านะครับ ตลอด 3 ปีที่เราเดินมาบนเส้นทางนี้เนี่ยเราก็เห็นความก้าวหน้าของภาคการเงินไทยเรานะครับ ที่ได้ผนวกสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปในการทำงานในแต่ละวันอย่างต่อเนื่องนะครับ เราเห็นอะไร เราเห็นธนาคารหลายแห่งเนี่ยเริ่มมีการตั้งเป้าหมายสินเชื่อที่ท้าทายขึ้นทุกๆปีนะครับ ใน session แรกเราก็เห็นแบงก์กสิกรไทยไปละ และแบงก์อื่นๆ ก็มีทิศทางในทางเดียวกันนะครับ อีกมิติหนึ่งที่เราเห็นพัฒนาการก็คือการตั้งตัว Sustainability Committee และมีหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบทางด้าน Sustainability เนี่ยแยกมาเป็นการเฉพาะนะครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังเห็นการผนวกเอาการประเมินเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปประเมินความเสี่ยงของสถาบันการเงินนะครับ ผ่านตัว Climate Stress Test นะครับ ปีนี้นะครับก็จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญอีกปีหนึ่งของภาคการเงินไทยนะครับ เพราะเราจะเริ่มเห็น การพัฒนาแผนการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม หรือเราเรียกว่า transition plan นะครับสถาบันการเงินก็ต้องเลือก sector ที่มีนัยยะและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกับตัวพอร์ตตัวเองนะครับของ D-SIB Bank ก็คือแบงก์ขนาดใหญ่ที่มีนัยยะกับระบบเรา รวมถึงธนาคารที่มีความพร้อมนะครับซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นกลไกสำคัญในการช่วย decarbonization ของภาคเศรษฐกิจนะครับที่มีนัยยะกับตัวธนาคารเอง หรือต่อระบบการเงินไทยนะครับ ในด้านผลิตภัณฑ์นะครับจากการที่สถาบันการเงินเนี่ยเข้าร่วมทำโครงการ Financing the Transition เนี่ย ปรากฏการณ์หนึ่งที่เราเห็นนะครับของความจริงจังก็คือตัวธนาคารเองเนี่ยมีการเดินเข้าไปพบกับลูกค้ามากขึ้นนะครับเราก็สอบถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้เองเนี่ยมันก็แสดงถึงความมุ่งมั่นของธนาคารนะครับที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าธนาคารเองต้องไปหาว่าลูกค้ากลุ่มไหนล่ะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของแต่ละแห่งและเขาต้องมีศักยภาพในการปรับตัวก่อนเพราะเราอยากเห็นความสำเร็จที่ต่อยอดออกไปนะครับนอกจากนั้นแล้วสถาบันการเงินเองเนี่ยมีการเข้าไปทำความรู้จักเข้าใจธุรกิจแล้วก็ปัญหาลูกค้านะครับอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่พบคืออะไรฮะหลายๆครั้งมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับแต่มันเกิดจากการที่ธุรกิจเองเนี่ยขาดองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีที่จำเป็นในการปรับตัวของเขานะในส่วนนี้เองเนี่ยก็มีการแก้ pain point ให้ลูกค้าอยู่นะครับโดยสิ่งที่อันนี้เองนะสถาบันการเงินแต่แห่งก็จะใช้จุดแข็งตัวเองนะครับแล้วก็นำพากับเครือข่ายที่ ผู้มีความเข้าใจทางเทคโนโลยีหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับเพื่อให้คำปรึกษาคำแนะนำเป็นส่วนหนึ่งของการให้สินเชื่อด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็นำมาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์เฉพาะด้านที่สนับสนุนการปรับตัวที่หลากหลายและตรงจุดขึ้นนะครับขอยกตัวอย่างอันหนึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าสถาบันการเงินเนี่ยจะโฟกัสอะไรที่ค่อนข้างง่ายนะครับเป็นพวก renewable energy โดยเฉพาะพวกโซลาร์เซลล์ตอนหลังนี่เองเนี่ยเราเริ่มเห็นการปรับตัวไปในธุรกิจในภาคธุรกิจที่สำคัญขึ้นนะครับเราเห็นการปรับปรุงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะในภาคโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้พลังงานเข้มข้นนะครับเราเห็นการ เสนอ solution ที่สร้างแรงจูงใจให้ธุรกิจเนี่ยปรับปรุงเครื่องจักรนะครับในภาคการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เราเห็นการทำ precision farming ในภาค เกษตรนะครับเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่มาจากการปรับตัวของภาคธุรกิจจากโครงการนี้นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณภาคธนาคารของเรานะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเวลานานอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ถึงตอนนี้เองเนี่ยเป้าหมายที่เราวางไว้ร่วมกันเนี่ยก็ใกล้ถึงเอื้อมละใกล้มากแล้วนะครับโดยณสิ้นเมษาของปีนี้เนี่ย สินเชื่อภายใต้โครงการเนี่ยได้รับการอนุมัติไปแล้วถึง 90% นะครับของเป้าที่เราวางไว้ 100,000 ล้านบาทภายในปีนี้นะครับเพราะมันเป็นการปรับตัวของ SME ที่เราอยากเห็นนะครับ แต่แค่นี้พอไหมครับ ก็ยังไม่พอนะครับเราคงยังต้องทำต่อไปนะครับเพราะว่าความก้าวหน้าล่าสุดนี้มันก็ดีระดับหนึ่งละแต่เราหยุดจะพัฒนาต่อไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราหยุดตอนนี้เนี่ยเราก็คงก้าวไม่ทันกับปัญหาที่นับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับในขณะนี้เองเนี่ยเราก็ได้ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยประเมินสถานะและก็ความพร้อมดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นระยะต่อไปนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าภาคการเงินเนี่ยไปดูซิว่าตรงจุดไหนอีกที่ยังมีช่องว่างหรือมีจุดที่ควรทำเพิ่มและทำให้ดีได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในระยะถัดไปเนี่ยแรงกดดันด้านกฎเกณฑ์นะครับนโยบายต่างๆที่ท่านผอ.พิรุณก็บอกแล้วว่ามันคงต้องเข้มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวการบังคับใช้พรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยเองที่คาดว่าจะออกปีหน้านะครับหรือแม้กระทั่งนโยบายต่างประเทศของ CBAM ในยุโรปเนี่ยรวมถึงความต้องการของลูกค้าเองนะครับที่จะผลักดันว่าเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับอันนี้จะส่งผลกระทบไม่ใช่เฉพาะกับธุรกิจรายใหญ่นะครับแต่พวกเราทั้งหลายใน SME ที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานเหล่านี้นะครับก็ต้องปรับตัวไปด้วยโดยเฉพาะในธุรกิจภาคเกษตรและก็อาหารแล้วก็โรงแรมที่เราพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นสำคัญ ดังนั้นนะครับในปีนี้นะเราก็ จะได้เห็นการสนับสนุนของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยให้ได้มากยิ่งขึ้นอีกนะครับซึ่งธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็มีแผนที่จะขยายผลของโครงการ Financing the Transition มากขึ้นไปอีกเราอยากเห็นจำนวนลูกค้าที่มากขึ้นเราอยากเห็นสถาบันการเงินที่เข้ามาหลากหลายแล้วก็ขยายโครงการให้มีวงกว้างออกไปอีกมากมายนะครับแล้วก็เราอยากเห็นการตอบโจทย์การปรับตัวที่ตรงจุดแล้วก็ครบวงจรมากขึ้นนะครับซึ่งเหล่านี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปเราก็กลับมาดูตัวเราเองว่าเอ๊ะแล้วการปรับตัวด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยากจริงๆนะฮะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการบริการแค่สินเชื่อนะครับลูกค้าเองต้องการสิ่งอื่นๆมากกว่านั้นนะครับดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจึงเห็นว่าถ้าหากธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถให้บริการที่เกี่ยวข้องครอบคลุมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ครบวงจรยิ่งขึ้นมากกว่าการให้สินเชื่อเนี่ยก็น่าจะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านนี้ให้ดีขึ้นนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ขยายขอบเขตของธุรกิจนะครับของการสนับสนุนโดยเราอนุญาตให้นะครับตัว กลุ่มธุรกิจนะครับ ในกลุ่มคอนโซลของแบงก์ก็คือกลุ่มบริษัทลูกของธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ยังไม่ได้อนุญาตให้ธนาคารพาณิชย์และแม่นะครับสามารถประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมได้นะครับบริการเหล่านี้ครอบคลุมถึงการแนะนำสินค้าบริการด้านสิ่งแวดล้อมการคำนวณข้อมูล carbon footprint นะครับการรวบรวมโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเพื่อขึ้นทะเบียนหรือรับรองด้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้คือสิ่งที่เราขยายขอบเขตให้บริษัทลูกได้ทำมากขึ้นนะครับและระยะต่อไปเราเองก็อยู่ระหว่างทบทวนหลักเกณฑ์นะครับเพื่อต่อไปขยายให้ธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยมีขอบเขตการประกอบธุรกิจส่วนนี้มากขึ้น นะครับระหว่างนั้นเองเราก็จะเปิดให้ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถทดสอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมใน Sandbox ได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับ เมื่อวานนี้เองนะครับก็ยังมีความคืบหน้าที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับของ Green Ecosystem นะครับก็คือตัว Thailand Taxonomy นะครับที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปละมันพิเศษยังไงมันพิเศษเพราะว่าการจัดทำ Thailand Taxonomy เนี่ยมันเป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐเอกชนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Green นะ ทั้งในไทยและต่างประเทศรวมถึงภาคการเงินของเราด้วยนะครับในการสร้างมาตรฐานกลางให้แต่ละภาคส่วนเนี่ย มีมาตรการวัดในการจัดกลุ่มธุรกิจนะครับว่ากิจกรรมแบบไหนเนี่ยเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ การเผยแพร่ Thailand Taxonomy ระยะที่ 2 เมื่อวานนี้นะก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ย มี Taxonomy นะครอบคลุมถึง 6 ภาคเศรษฐกิจแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคพลังงานขนส่งที่ทำไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็มีส่วนเพิ่มอีก 4 ก็คือด้านก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ ด้านการผลิตแล้วก็การกำจัดของเสียนะครับซึ่งขอบเขตของ 6 ภาคธุรกิจเนี่ยครอบคลุมถึงการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของไทยเราถึง 95% นะครับและอันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีมากนะครับที่ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศแรกๆที่ ในอาเซียนที่ออก Taxonomy เป็นในการลักษณะที่อ้างอิงกฎเกณฑ์ หลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์แบบเกือบจะครอบคลุมทุกเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกด้วยที่ มี Taxonomy ภาคเกษตรนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับ ในโลกนี้มีเพียง 70 ประเทศเท่านั้นที่มีตัว Taxonomy นะครับแล้วก็ 59 ประเทศที่เริ่มใช้ละอย่างประเทศไทย นะครับดังนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็คาดหวังว่าทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับรวมถึงพวกเราทุกคนในนี้นะจะสามารถนำเอา Taxonomy ที่เราออกมาของประเทศไทยเราเป็นการเครื่องมือเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกนะครับ การปรับตัวทั้ง 3 ด้านทั้ง 3 ภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจนะครับที่จะมีโอกาสเข้าถึงเงินทุนนะครับเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นสีเขียวนะครับหรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่เปลี่ยนผ่านที่เป็น transition นะครับเพราะว่าการจัดกลุ่มกิจกรรมสีเหลืองที่เราเรียกว่า Amber ในตัว Thailand Taxonomy เองเนี่ยก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับให้ภาคธุรกิจเนี่ยเริ่มปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็โดยที่ไม่สร้างภาระมากเกินไปคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเราเป็นแดงไม่เป็นไรนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเรายืนอยู่ตรงไหนเราตระหนักและเรามี commitment ที่จะปรับเปลี่ยนนะครับส่วนที่2เองเนี่ยภาคการเงินเองก็สามารถนำส่วนนี้ไปสนับสนุนการเงินได้ตรงจุดมากขึ้นท่านจะรู้แล้วล่ะว่าภาคธุรกิจไหนเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวก่อนนะครับท่านสามารถใช้ taxonomy เองเนี่ยมาประเมินตัวท่านเองด้วยนะครับนอกจากนั้นเองยังสามารถนำมาเป็นแผนปรับปรุงและจัดสรรเงินทุนให้มีความเหมาะสมนะครับตาม pathway ของการปรับตัวที่ไม่เกิด disruption นะครับขณะเดียวกันเนี่ย การที่เรามี Thailand Taxonomy เองเนี่ยก็จะสร้างความมั่นใจนะครับ เพราะหลักการสำคัญของ Thailand Taxonomy เองเนี่ยนอกจากการปรับให้เข้ากับบริบทของไทยแล้วเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานสากลอย่างที่เรียนไปว่ามีการสอบยันโดยผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศจำนวนมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนไปว่ามาตรวัดไม่ได้ง่าย เพราะเราเป็นลักษณะ scientific base นะครับดังนั้นเองก็อันนี้จะแก้ปัญหาการกล่าวอ้างเกินจริงได้นะครับหรือเรียกว่า green washing ส่วนที่3นะครับที่หลายท่านก็เรียกร้องมาใน session ก่อนว่าภาครัฐเองเนี่ยก็สามารถใช้ตัว taxonomy เองเนี่ยไปปรับนะครับนโยบายแล้วก็การทำมาตรการนะครับที่สมดุลทั้งในเชิง carrot และ stick นะครับเราต้องส่งเสริมก่อนและเดี๋ยวเราจึงบังคับใช้ด้วยกฎเกณฑ์ที่เหมาะนะอันนี้ก็จะมีความสอดรับกับตัวพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะบังคับใช้ในเร็วๆนี้นะครับได้อย่างเหมาะสมนะครับช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าตัว Thailand Taxonomy ยกระยะที่1เนี่ยมีการใช้ไปแล้วล่ะแต่เราก็ยังเห็นข้อจำกัดนะครับเพราะว่ามันมีการใช้มุ่งเน้นไปที่การออกตราสารหนี้เป็นหลักนะครับดังนั้นระยะต่อไปนี้เองธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยากเห็นการนำไปใช้อย่างแพร่หลายในวงกว้างนะครับโดยเฉพาะในการเอาไปใช้อ้างอิงในการออกผลิตภัณฑ์ของการเงินของภาคการเงินของเราต่อไป นะครับ ท่านผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับผมคงจะกล่าวปิดละว่าจากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยสถานการณ์โลกเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงนะครับเราคงต้องปรับตัวกับการฆ่ามังกรต่อไปนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ควรต้องมาสั่นคลอนความเชื่อมั่นของเรานะครับที่เราต้องเดินหน้าเรื่องความยั่งยืนต่อไป และในส่วนนี้เองเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยและภาคการเงินเนี่ยขอยืนยันนะครับว่าเราจะยังเดินหน้าเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังนะครับตามแผนงานและโรดแมพที่เราได้วางร่วมกันไว้นะครับและอันนี้จะเป็นโครงสร้างพื้น ที่สำคัญนะครับในการสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเปลี่ยนผ่านได้อย่างราบรื่นและต้องทันการนะครับเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยคงไม่ได้จะมีวันแผ่วลงนับวันเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขึ้นนะครับ หนทางคงจะยาวไกลนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยจับมือกันไว้เพราะถ้าเราไปด้วยกันเราไปได้มีพลังและไปได้ไกลนะครับดังนั้นเองเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนมีส่วนในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนแข็งแกร่งให้กับประเทศไทยให้ได้เกิดขึ้นจริง นะครับท้ายนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในงาน Earth Jump ในปีหน้าที่เราจะมาเจอกันอีกนะครับเราจะได้เห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของการพาเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยไปสู่ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม เพราะเราจะไม่รอให้อนาคตมาเปลี่ยนตัวเราแต่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทยเราสวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ